ช่างรอด ว้าว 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 ถนนสายน้ำชุ่มฉ่ำผาเทิบ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่องอีสานเที่ยวนัวอีกเช่นเคยครับ นี่พามาเที่ยวผาเทิบ ภูผาเทิบ อันดับแรกสรงน้ำพระครับ เข้ามาแล้ว สงกรานต์ เรียบร้อยนะครับ เดินชม สะพานสายน้ำ นี่ครับ ภูผาเทิบ เดินชมกันต่อ เป็นจังใดครับภูผาเทิบ มันจะมีอะไรให้เราดู เป็นอุทยานครับ เขตอุทยาน อยู่มุกดาหาร
หินร้อยล้าน
หินร้อยล้าน ห่วย คือแพงแท้ <laughs> หินร้อยล้านว่าซั่น นี่ครับ ที่มาของภูผาเทิบ หินก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวพาเดินชมใกล้ๆครับ เป็นหยัง เมื่อยแล้วบ่ ฮะ โอ้ มันสั้นขึ้นไปครับ ตอนนี้ก็เป็นสวน ลมเย็นดีครับ แต่ว่าตอนนี้ฮ้อนแดดมากเลย ภูผาเทิบ ยอดของความเป็นแดด แดดอีหลีอีหลอ ไปเลย โอ้ สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ผู้ใดเอาก้อนหินมาวางซ้อนกัน <laughs> เออ เข้าท่า ภูผาเทิบ สมซื่อ สมซื่ออีหลี นึกว่าไอ้หลังคา เอา ตามมา ตามมา ลูกชาย มาชมใกล้ๆ ครับ โอ้ จะได้ยกขึ้นมาวางไว้นี่ บอกมาเดี๋ยวนี้ นี่ครับ สุดยอดเลย โอ้
ก้อนใหญ่เนาะ
ว่างก็มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ
มันใส่รถเครนยกเลย บ่ยกตี
ก็บ่ขึ้นรถแล้วนะ
เครนหักเลยนะ
ก้อนหิน ว่างแค่นิดเดียวเองนะ แต่ว่าอยู่ได้อะ แน่นอนฮะ เห็นแต่ไอ้เกาะอิหยังเกาะ ที่เขาคิชฌกูฏเนาะ
เป็นเมื่อยแล้ว
<laughs> ให้เราบ่ลูก พี่น้อง ว่างขอบแค่นี้นะ
ติดกัน
นี่แหละที่มาของภูผาเทิบ มันแหงนหน้า เออ ข้างล่างก็รอดเลย
จอดปุ๊บ
เออ ก็บ่ได้สนิทนะ เข้าท่า เข้าท่า สิ่งมหัศจรรย์ เฮ้ย หาหน้ามันดีเด้
หาหน้า
ไอ้ยะ เออ
ยิ้มหน่อย
เฮ้ย นั่นไง สุดยอด
มาแล้ว
บอกท่านผู้ชมมาชมหลายๆ ว่าซั่น มาเที่ยวกันหลายๆ เด้อครับ ว่าซั่น เอ้ย ออกมา อึ๊บ อึ๊บ ไปสุดบ่ได้ดอก มันเป็น 3,000 กิโล เฮ้ย 3,000 เมตรเนี่ย 3,000 เมตรกับ 3 กิโลเนาะ ไปสุด
พี่
จ้า ย่างเบิ่งหินแถวนี้ก็พอแล้วครับ ระยะ 500 เมตร ยางพิษร้าย
อืม ดี
แก่น
จะไปจับ
กลายเป็นยาดี อันนี้ก็เป็นกันแดด ได้สบายเลย
พี่พี่
เอาเยี่ยมโซน
ไปทะลุไปนั่นได้อยู่ครับ
พี่
กันฝนก็ได้
ทะลุได้อยู่ จุด 12 ยังกล้าอยู่ตรงนั้น นี่ยัง ต้นกลาง
มันคือช่องว่าง
ต้นกลาง
ช่องว่าง
โอ้ ว่างค้ำไว้ส่ำนั้นเนาะ ช่องรอด ว้าว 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 ป่าเต็งรัง มันจะต้นเต็ง โอ้ มาเที่ยวเด้อพี่น้อง มายามมื้อเช้าครับ มาแต่เช้าแหน่จักหน่อย กับเย็นๆ ครับ ค่อยบ่ฮ้อน มาหนาวก็ได้ แต่ว่าตอนนี้บ่าย 2 นอนแดดสิเผา อยู่ในเขตป่าอุทยาน
เขตป่าอุทยาน อนุรักษ์ไว้
ฮ้อนบ่ ใส่หมวกก็บ่ใส่ เอาแนว หมวกแนว บ่ใส่
<laughs> เฮ้ย ชมกันไปเรื่อยๆ ครับผม ตัวนี้มีอยู่สาม หนุนอยู่สามจุดเองไหม ต้นบักใหญ่ ว้า เข้าท่า เข้าท่า
บ่เคยมาดอก
เออ น่าเที่ยวครับพี่น้อง มาเยี่ยมชมกันได้หลายครับ
กินไปเย็น
นี่ฝั่งนี่เป็นลาน
อันนี้จังก็
มีหลังคา มีซุ้มอยู่ทั้ง สุดยอดเลยครับ วันนี้มาอยู่ 3-4 คนครับ
นี่ไหม
<laughs> เออ เที่ยวเชิงธรรมชาติครับมื้อนี้ เข้าป่าเข้าดง เข้าวัดหลายแล้ว เข้าป่ามั่ง ว่างๆ ใครว่างๆ เรียกมาเที่ยวก็ได้นะครับ แถวมุกดาหาร มีที่เที่ยวเยอะ ดอกหยัง เป็นหินก้อนใหญ่ๆ วางซ้อนกัน สวยงาม ตรงนี้ลมเย็นดีครับ เออ เข้าท่า เข้าท่า อยู่บน อยู่ใต้ก้อนหิน ก้อนหินยักษ์ <laughs> นักสำรวจไปแล้ว นักสำรวจเดินทางก่อนละ <laughs> อันนี้ไกด์นำเที่ยวนะครับ นี่เรามีไกด์นำเที่ยวตัวเล็กนะครับ อาจจะเดินนำเที่ยวอย่างเดียวเลยครับ เขาไม่รอนักท่องเที่ยวเลย <laughs> ไปครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ชมกันไปเรื่อยๆ จนนี้เป็นลานกว้างๆ แล้วก็จะมีหินอยู่โซนพุ้น
ยัง
เบิ่งร่องน้ำเซาะ ไหลตลอด ไหลจะเป็นโศกลงไป ขึ้นมาถึงก้อนหินใหญ่แล้วครับ โอ้ย เริ่มจะหอบแล้วพี่น้อง อันตราย อย่าไปไกลกว่าจุดนี้ มันเป็นทั้งภูหิน ห้ามลงไปเล่นไกลครับ อย่าตกลงไปข้างล่าง อันนี้เป็นหิน วางเรียงรายซ้อนกันขึ้น จะไปชมลานมุจลินครับ น่าจะถึงแค่นี้แหละครับ เพราะว่ามันแดดคัก ฮ้อนก็ฮ้อน น้ำตกภูถ้ำพระ โซนนี้บ่มีน้ำครับ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าช่วงนี้ไม่มีน้ำ เนื่องจากฝนไม่ตก ไม้วิเศษช่วยถอนพิษเห็ดเมา นี่ยัง นี่ด้วย นี่เรียกว่าลานมุจลิน กว้างขวางครับ ยาวไปพุ้นเลย โอ้ ไกลๆ เดี๋ยวนั่งพักศาลาแป๊บ
ไก่มันเดียวไปหิวน้ำ
มหัศจรรย์จัง มหัศจรรย์ธรรมชาติพยากรณ์ มีศาลาให้นั่งพัก โอ้ ไก่ทำไมนั่งสูงจัง ไก่นั่งสูงแล้ว ไก่หิวน้ำแล้ว <laughs> หลังจากพักเหนื่อยเป็นที่เรียบร้อยครับ ว่าสิไปต่อก็คือไกลโพด มันฮ้อนแดดครับ ก็แค่นี้ก็พอแล้วครับ 500 เมตร ลานมุจลิน ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจครับ ให้ช่องอีสานเที่ยวนัวครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ แล้วไปเจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชม ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม